วันนี้จะได้ปรารภข้อปฏิบัติ เพราะว่า ผู้ปฏิบัติได้มีการ บันทึกประจำวันขึ้นมา ก็มีความรู้ติดต่อกันอยู่ เป็นส่วนมากแล้ว ทีนี้ไอ้เรื่องการพิจารณา ภายในเนี่ย มันจะต้องมีการ เพ่งให้รู้แจ้ง เพราะว่าการปฏิบัติ ที่ได้มีการพิจารณาตัวเองอยู่ แต่ว่ามันยังไม่เป็นการรู้แจ้งรู้จริง ทีนี้ก็ต้องพยายามนะ เพราะว่า มันจะได้เป็นเครื่องทำลาย โมหะคือความมืด มัวในจิตในใจเนี่ยนะ มันก็เป็นของสำคัญ อย่างยิ่ง ถ้าเราไม่มีการเพียรเพ่งดูให้มันเห็นแจ้งแล้วมันก็เพียงแต่เป็นความ รู้ความเข้าใจ เป็นขั้นผิวเผิน เพราะว่า จิตใจเนี่ยมันยังมีอาสวะอยู่ แล้วก็ การฝึกให้มีสติ ติดต่อ มันก็ยัง ไม่สู้จะมั่นคงนะ ก็ควรจะพยายาม ให้ยิ่งขึ้น หรือว่าให้เข้มงวด ในศีล ในสมาธิในปัญญา ซึ่งเป็น คำสั่งของพระพุทธเจ้า ไม่ให้มีการย่อหย่อนอ่อนแอไป แล้วเราก็ต้อง เพียรพยายาม มีการกระทำความปฏิบัติที่จะเป็นเครื่องมอง ในจิตใจของตนเองเนี่ย ให้มันรู้จริงให้มันเห็นจริง แล้วเนี่ยมันจะได้เกิดดวงตา ที่เห็น ภายใน หรือว่า เห็นจิตใจนี่เอง หรือว่าเห็นกายก็ได้ แต่ว่าให้มันเห็นลงไปจริงๆว่าไอ้กายนี้มันประกอบไปด้วย วัตถุธาตุ ที่เป็น ที่รู้กันได้ หรือว่ามันเป็นสิ่งที่มีการปฏิกูลอะไรอยู่ในตัวเองทั้งหมดนี่นะ ทีนี้มันก็ต้องพิจารณาเพราะว่า ตามในหลัก ของปัจจเวก ปัจจัยสี่ ก็ต้องทำเนี่ย ต้องทำอยู่เรื่อยเทียวเพราะว่าไอ้เรื่องการพิจารณาใน การบริโภค ปัจจัยสี่เนี่ย ตามอย่างของพระท่านนะ ต้องทำเรื่อยไปจนตลอดชีวิตนะ มันไม่ใช่เป็นของทำกันชั่วคราวหรอก เพราะว่าไอ้การพิจารณาเนี่ย มันเป็นเครื่องทำจิต ไม่ให้เศร้าหมอง ไปด้วยอำนาจของกิเลสตัณหา มากมายนะ มันเป็นการชำระจิต ให้มีการรู้จริงเห็นแจ้งขึ้นมาได้ ถ้ามันพิจารณาให้ดีแล้ว เนี่ยจิตเนี่ยนะมันจะว่างจาก ความอยาก ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสกายทั้งหมดนี่นะ มันจะได้มีความ เห็นชัดลงไปว่าการ มีชีวิตอยู่นี่ ที่มีการอาศัยปัจจัยสี่ เป็นเครื่องอาศัยเท่านั้นไม่ใช่เป็น ตัวเราไม่ใช่ของของเราจริงๆนะ แล้วก็ต้องพิจารณาซ้ำซากอยู่ เพื่อให้มันรู้จริงเห็นแจ้งว่า มันสักแต่ว่าธาตุ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลทั้งหมดเนี่ย นี้ต้องพยายามพิจารณาให้รู้จริงเห็นจริงขึ้นมาให้จงได้ เพราะว่าการอบรมจิตภาวนานี้ ที่ได้มีการฝึกกันอยู่ประจำวัน ก็เป็นตาม อ่านตัวเองได้แต่ว่า มันยังไม่แจ้ง ก็ต้องพยายามเพ่งพิจารณา ให้แจ่มแจ้ง ไปจากชัดด้วยใจจริงให้ได้ ไม่ว่าขณะไหนหมดนะ เนี่ยความรู้ที่เป็นอาการอ่านภายในจิตใจเนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ต้องอบรมด้วย เพราะว่ามันคอยแต่จะ รู้ออกไปข้างนอก และไอ้ที่จะรู้เข้ามาข้างในเนี่ย มันยังไม่ชัดไม่แจ้งอะไรเนี่ย แล้วก็ต้องรู้ว่าไอ้จิตใจนี้นะ มันกลับกอก หลอกลวงอยู่อย่างไร มันถูกไอ้เกียตัณหาเข้ามาปรุง แต่งฉากทาเอาไว้ในลักษณะอย่างไร นี่ต้องพิจารณาอยู่เรื่อยค้นคว้าหาไอ้เชื้อโรคเนี่ยนะ ถ้าว่าค้นคว้าอยู่ประจำอยู่ ทำในใจอยู่แล้วนะ เนี่ยมันเป็นเครื่องมือสำคัญที่สุดเถอะ มันทำลายไอ้พวกกิเลสตัณหาอุปาทานเนี่ย ที่จะเกิดขึ้นมาครอบงำจิต ในขณะไหนอะ และไอ้ปัญญาเนี่ยคอยระวังอยู่คอยรอบรู้อยู่เนี่ย มันคอยสกัดกั้นเอาไว้หมดเถอะ ทางไอ้ตาเห็นรูปหูฟังเสียงอย่างนี้ก็ต้องสำรวมแล้วจะได้มีการเพลิดเพลินไปเพราะว่ามันจะถูก ถูกรอบด้าน หรือพระพุทธเจ้าก็ได้บอกเอาไว้ว่าไอ้ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยนะ มันต้องขึงไอ้ตาข่ายของไอ้สติสัมปชัญญะเอาไว้ แล้วก็มีการสำรวมเอาไว้ให้ได้ให้อยู่ ถ้ามันอยู่กับ หลักของสติได้ มันก็จะมีการพิจารณาเป็นเครื่องรู้จริงเห็นแจ้งขึ้นมาได้ ถ้าเราพยายามฝึกให้ดีนะ เนี่ย ไอ้เรื่องศีลน่ะคือว่าอินทรีย์สังวรศีลเนี่ย มันเป็นสิ่งละเอียด ถ้าว่าการอบรมบ่มสติปัญญาให้มีการรักษาอินทรีย์สังวรได้แล้ว แล้วเนี่ยดับทุกข์โทษได้รายละเอียดมากมายเหลือประมาณทีเดียว แล้วก็จะทำให้ศีลเนี่ยทุกข้อ บริสุทธิ์ไปด้วย เพราะว่าเรื่องการสำรวมอินทรีย์เนี่ย มันเป็นเครื่องปิดกั้น คือว่ามันกันไม่ให้จิตเนี่ย หลงไหลเพลิดเพลินไปในขณะที่ตาเห็นรูป หูฟังเสียงอะไรเหล่านี้นะ เนี่ยถ้าว่ามีการประพฤติปฏิบัติเคร่งครัด ตัดไอ้เรื่อง มองข้างนอกออกเสียให้หมดนะ เหมือนอย่างกับผู้ปฏิบัติก็ได้มีการอยู่อินทรีย์สังวรกันก็มี เป็นการกำกับเวลา สัก ครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่งก็ก็แล้วแต่ แต่ว่ามันต้องเคร่งครัดอยู่ในการสำรวมทั้งหมดเทียว ทั้งเวลาที่จะยืนเดินนั่งนอนอะไรทุกอย่างนี่นะ มัธยัสถ์อยู่เรื่อยเทียวแม้แต่การ นุ่งห่ม หรือบริโภคอาหารอะไร อยู่ในเสนาสนะหรือว่ากินอยู่ยาอะไร แก้ไขก็ตาม เนี่ยเท่าพิจารณาอยู่อย่างนี้เรื่อยนะ ที่เกิดไม่ได้ละ เพราะว่ามันมีเครื่องปิดเครื่องกั้นเอาไว้รอบรอบด้านหมด ตอนนี้ไอ้กิเลสที่จะเกิดก็มันก็คงจะตัวเล็กแล้ว เพราะว่าเราคอยสอดส่องมองจิตใจอยู่แล้วก็พิจารณาอยู่รู้อยู่ด้วยนะ เป็นเครื่องสกัดกั้นหมดทุกอย่างเลย ตอนนี้เราฝึกกันให้ให้ดีนะ เพราะว่าไอ้วันเวลาของชีวิตเนี่ย ที่ยังมีเหลืออยู่นี่ เราได้มอบหมายเอาไว้ในเรื่องของการปฏิบัติ ตามรอยของพระให้ลงได้ แล้วไอ้เรื่องอื่นๆอย่างนี้มันก็ไม่มี แล้วไอ้ชีวิตทุกวันนี้น่ะมันได้เดินตามรอยของพระได้ แล้วเนี่ยมันจะน่า ชื่นอกชื่นใจหรือไม่ เพราะว่าเราเดินตามทางของ กิเลสตัณหาอุปาทานกันมา ก็เป็นเครื่องรู้กันได้แล้วนะ มันต้องวุ่นวายเท่าไหร่เดือดร้อนเท่าไหร่ทุกข์แล้วทุกข์อีกอยู่เท่าไหร่ เดี๋ยวนี้มันอยู่ว่างๆนะ ว่าอยู่ว่างๆอย่างนี้ก็ดีแล้วไปหาแก้วที่ไหนเล่าใจเอ๋ย บอกกันมันอยู่อย่างนี้นะถ้าว่ามันยากมันแปลมันปลายไปจะไปเอาอะไรก็บอกกันมันอยู่อย่างนี้นะ ให้มันรู้อยู่อย่างนี้ให้มันเห็นอยู่อย่างนี้ แล้วมันจะได้หยุดมันจะได้สงบมันจะได้ไม่วิ่งไป มันจะได้ไม่วุ่นวายมันจะได้ไม่ฟุ้งซ่าน นี่สารพัดอย่างเถอะสกัดกั้นหมดทีเดียว แล้วก็คอยตรวจสอบไว้เพราะว่า ไอ้พวกกิเลสเนี่ยมันมีมายาสาถ่ายมาก มันอาจจะมาปรุงจิต ในการที่ให้เหตุผล อย่างนั้นถูกอย่างนี้ผิดอะไรก็ฝึกแพ้เถอะ มันมีมายาหลายอย่าง เราก็รอบรู้อยู่นี่นะเพราะว่ามันจะเกิดไอ้ความปรุงแต่งขึ้นมาอย่างไร เราก็พยายามหยุดเอาไว้ เพราะว่าไอ้หยุดเนี่ยมันทำให้เกิดกำลังของจิตขึ้นมา เพราะว่าไอ้จิตที่ถูกปรุงนี่นะ มันเหนื่อยเหมือนกัน เหมือนกับความคิดนึกอะไรที่มันฟุ้งซ่านอยู่นะตั้งหลายหลายชั่วโมงแล้วไอ้จิตเนี่ยมันอ่อนเพลีย แต่ว่าหยุดมันยังไม่ได้เพราะว่าไอ้กิเลสมันกำลังของมันมาก มันมาปรุงอยู่ซ้ำๆซากๆอยู่แต่นั้นแหละ ทีนี้เราก็ต้องพยายามแล้ว เพราะว่าถ้าเสียหลักไปแล้วนะ มันยากมันปล่อยวางยากมันเอาชนะมันก็ยาก เพราะงั้นต้องรักษาหลักไว้ก่อน ว่าไอ้หลักของจิตที่เป็น กลางเนี่ยนะปกติเอาไว้ก่อน แล้วก็ย้อนดูอยู่เรื่อยทีเดียว ความรู้ที่มีการประคับประคองอยู่ ในขณะที่จิตเนี่ยเป็นปกติเป็นกลางเนี่ย นี้จะต้องมีอยู่ถ้าไม่มีแล้วมันมันอยู่ไม่ได้มันสงบเป็นกลางไม่ได้ มันก็ชอบออกไปหาเรื่อง ชอบไม่ชอบอะไรไปตามนิสัยเดิมของมัน ทีนี้ต้องรอบรู้อยู่ทีเดียวกวดขันก็มัน วันนี้ก็มาจับจับเอาไอ้ไอ้เสือร้ายอะไร ตัวหนึ่ง เอามาขังกรงเอาไว้ แล้วก็ไม่ให้อาหารมันเพราะว่าถ้าให้อาหารมันแล้วก็มันก็มีกำลังมากเราก็สู้มันไม่ไหว เพราะงั้นต้องกักขังสังวรเอาไว้ก็แปลว่าจับเสือมาใส่กรงเพราะว่าสังวรนั่นเอง สังวรเอาไว้อดทนเอาไว้อดกลั้นเอาไว้บรรเทาเอาไว้ก่อน เพราะว่าไอ้เรื่องของกิเลสเนี่ย มันไม่ใช่ของที่จะรู้ได้ง่ายๆจะละได้ง่ายๆเลยเนี่ย ถ้าเราพยายามที่จะพิจารณา อยู่ สังวรตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่ แล้วก็มีการค้นคว้าด้วยนะ ทีนี้ไอ้เรื่องการค้นคว้า พิจารณาภายในกาย ในใจนี้ นี้มันเป็นเป็นเรื่องสำคัญทีเดียว ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องกระทำประจำวันด้วย เพราะไม่ให้จิตเนี่ยมันเหินห่าง ถ้าว่ามีการรวบรัดเข้ามา พิจารณามันดูทีเดียวทุกอย่าง เจรนายมันมันดูก็ได้นะ แล้วก็มันก็จะได้ไม่ไปปรุงคิดอะไรอย่างข้างนอกอย่างอื่นๆนะ ทีนี้มันก็มารู้อยู่ในกายในในจิตเนี่ย รู้อยู่เห็นอยู่เรื่อยทีเดียว และไอ้การกระทบประสาทภายนอกนั้น ไอ้สิ่งที่ควรหลีกก็ต้องหลีกต้องหลีกไอ้สิ่งที่ควรหลบก็ต้องหลบนะ เพราะว่าจะไปประจันหน้ากับมัน ทางนั้นไม่ได้ เพราะว่าไอ้บางสิ่งเนี่ย เหมือนนั้นเราตั้งสติอยู่ แต่ว่าไอ้สิ่งที่มากระทบนั้นน่ะ มันมีเสน่ห์คือว่ามันเป็นเครื่องยั่วยวนกวนใจ แล้วไอ้จิตนี้มันก็ไหวออกไปนะพอใจบ้างไม่พอใจบ้าง เพราะว่ามันคุ้นเคยมาอย่างนั้น เพราะว่าเราจะต้องสังวรเอาไว้ให้อยู่ให้ได้ เช่นการเก็บตัวอยู่ในที่สงัดเงียบโดยเฉพาะคนเดียว เนี่ยมีประโยชน์มากจะสังวรได้เรียบร้อย แต่ถ้าออกมาพุกคุกก้นผ้าอย่างนี้ด้วยนะ ไม่ได้เพราะว่ามันแสไอ้จิตเนี่ยมันชอบแสสายไป เพ่งเล็งไปสารพัดอย่างนี้นะ เนี่ยไอ้หลักของสติเนี่ยต้องล้มลุกคลุกคลานมานับไม่ถ้วนแล้ว เราก็ต้องฝึกกันใหม่ต้องรู้กันให้ดีให้ถูกเสีย เพราะว่าไอ้เรื่องการปฏิบัติด้านในนี่มันก็เป็นของเฉพาะตัวด้วยกันทั้งนั้นนะ เราพูดเพื่อแนะแนวทางให้ เพื่อจะได้มีการ รอบรู้อะไรอยู่ภายในให้มากๆแล้วก็จะเข้าหมู่พูดเพ้อเจ้อไม่ดี ต้องงดให้ได้ ถ้าไม่งดไอ้เรื่องปากนี่มันก็ทำให้ใจนี่ไม่สงบด้วยเพราะงั้น ต้องพยายามระงับ ให้หมดแม้ว่าจะมีกิจการงานอะไรที่ควรกระทำก็กระทำด้วยความสงบดีกว่า เพราะว่าการสวนเสเฮฮามันเป็นลักษณะของคนเพ้อเจ้อ คือว่าไม่มีการสังวรกายสังวรวาจา แล้วมันก็ขาดทะลุมาจากจิตโน่นนะ เพราะว่ามันไม่ได้รู้อยู่ที่รู้นี่นะ มันรู้ออกมาทางสัมผัสนี้ แล้วเราก็ต้องรู้สึกด้วยมันต้องรู้ได้ทุกคนนะ ไม่ว่าจะผิดพลาดทางเผลอไปในสิ่งไหนนะ รู้แล้วก็หดกลับนะ มาดับทุกโทษอะไรภายในของตัวเองเสีย แล้วสิ่งนั้นมันจะได้บริสุทธิ์ครบถ้วนทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตใจด้วย ถ้าเราปล่อยเลยตามเลยจนเคยตัวแล้ว เนี่ยมันก็ทุศีลแล้วทุศีลอีกอยู่ แล้วก็ไม่มีความละอายด้วย แล้วมันก็ยิ่ง ไปกันใหญ่นะ เพราะว่าทุกคน ชอบเอาอย่าง ในทางที่ไม่ดี ถ้าเป็นการกระทำดี ก็มักจะ เฉยเมินเสีย ไม่กระตือรือร้นไม่สนใจ ที่จะมีการประพฤติปฏิบัติให้เคร่งครัด สำหรับดับทุกข์ดับโทษอะไรของตัวเอง แล้วก็อย่าเป็นคนหลอกแหละไม่ดี มันจะต้องเป็นคน ชนิดที่มีสติสัมปชัญญะรู้สึกตัวอยู่ การกระทบผัสสะ มันก็จะได้ ไม่เอเอ็นเอียงไปพอใจไม่พอใจเป็นต้น หรือจะมีบ้างก็เป็นส่วนน้อย เพราะงั้นการปฏิบัตินี่นะมันต้องฝึกตัวเองทั้งนั้นเลย จะให้คนอื่นมาฝึกเนี่ยมันฝึกไม่ได้ที่พูดนี้ก็พูดแนะนำ แต่ว่าตัวเองไม่ได้เอาไปประพฤติปฏิบัติแล้ว มันก็สูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดคือจิตของตัวเองนั่นเอง แล้วก็ประกอบทุกโทษอะไรใส่ตัวเองอยู่ แล้วก็ไม่มีความละอายไม่มีความกลัวต่อทุกโทษของความชั่วทั้งหลายแล้ว มันก็เป็นการทุศีล ดิ้นเนื้อประดาตัวอยู่ในจิตใจทั้งหมดเลย เนี่ยต้องสำรวมระวังนะ ต่อไปเนี่ย เมื่อมีกิจการงานอะไรก็ขอให้ทำกันด้วยความสงบเสีย อย่าเที่ยวพูดจา เพ้อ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 ไปเลยนะ เพราะว่ามันเพ้อมามากแล้วหัดสมัยสำรวมสมัยตั้งอกตั้งใจปฏิบัติกันสมัย เพื่อขัดเกลาให้เบาบางไปทุกๆอย่างทีเดียว นั่นแหละข้อปฏิบัติเนี่ยมันจึงจะก้าวหน้าไป มันจะได้มาไม่มาตกจมจมโคลนอยู่นี่แล้วก็ใครเล่าจะมาชำระชะล้างให้ได้มันโลกมันโลกทุกโลกกิเลสอยู่ภายในจิตใจของตัวเองทั้งนั้น แล้วก็ จำเป็นที่จะต้อง ชักชวนกันนะ เพราะว่าถ้าไม่มีเพื่อน ที่จะจูงขึ้นมา แล้วก็ไอ้เพื่อน ที่จะจะจูงให้มันจมลงไปนะ มันสองอย่างถ้าว่าไอ้จูงขึ้นมาได้ มันก็พ้นทุกข์ดับทุกข์ดับโทษอะไรสารพัดได้ ทีนี้มันไปคบค้าสมาคมกับไอ้เพื่อนชั่ว แล้วมันก็จูงไปจบจมจมไปจมเหวตายอยู่โน่น ระวังให้ดีแล้วต่างคนต่างก็ต้องมีความ ระมัดระวังกันให้มากนะ เตือนกันเอาไว้ใครจะผิด ทางไปในอะไรก็ต้องเตือนกันบ้างอย่าไป อย่าไปส่งเสริมกันนะ เพราะว่าไอ้เรื่องเตือนเนี่ยมันมันเป็นประโยชน์มาก